ก็คือบักฮุงเฮิมของเฮาเด้อจ้าเลิกเรียนมาแม่จ้าโชคดีอีหลีเลยนะอิ๋ม
แม่นแล้วจ้าเพราะว่า
ก็เพราะว่าอีแม่
ฟานบักฮุง
ฟานบักฮุงเฮิมไว้ให้เด้อจ้า
สรุปเจ้าของจะเว้าหรือให้เขาเว้านี่
เขาว่าแล้วอิ๋ม
เออโอเค
ปลาหมึกนี่เด้อจ้าน้องอิ๋มติดใจแห้งอีหลีจ้าแบบเวลายำแล้วจ้าฟังเสียงเด้อจ้าพี่ สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้า
น้องอิ๋มจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้มาพอกันกับน้องอุ๋มอิ๋มในชุดลูกเสือนั่นเองจ้า เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์
ข้าเช็ดโอ้พอแล้วเด้อจ้าพี่ๆมื้อนี้เฮาบ่ได้มาร้องเพลงให้พี่ๆฟังเด้อจ้ามื้อนี้นี่เฮาสิมาตำบักหุ่งให้พี่ๆบ้างจ้า โอ้พี่ๆจ้าก็เพราะว่าหลังจากนั้นเด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปตำบักหุ่งให้พี่ๆเบิ่งหลายเที่ยแล้วเด้อจ้า
แม่นจ้าก็เลยมีพี่ๆขอมาด้วยจ้าน้องอุ๋มอิ๋มก็เลยสิจัดให้จ้า
แม่แล้วจ้าคือบักหุ่งเฮิมของเฮาเด้อจ้าเลิกเรียนมาแม่จ้าโชคดีอีหลีเลยนะอิ๋ม
โอ้นี่ก็ แม่นแล้วจ้าเพราะว่า
ก็เพราะว่าอีแม่
ฟานบักฮุง
ฟานบักหุ่งเฮิมไว้ให้เด้อจ้า
สรุปเจ้าของจะเว้าหรือให้เขาเว้านี่
เขาว่าแล้วอิ๋ม
เออโอเค
โอ้พี่ๆจ้านี่เด้อจ้าก็คือบักฮุงเฮิมเด้อจ้าภาษาไทยเอิ่นว่ามะละกอหามนะคะแม่นจ้าเฮาก็สิกินกับ
นี่เลยจ้าอันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกลวกแล้วก็ต้มไข่แล้วก็เอ
หมู่ยอเด้อจ้าพริกไทยดำจ้า
อ หมูยอพริกไทยดำจ้าแล้วก็นี่เลยจ้าผักต่างๆแล้วก็ขนมเส้นแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า
นี่จ้าพี่ๆพี่ๆแม่บ่เห็นมันบ่จ้ามันอยู่ข้างใต้เด้อจ้า
นี่แล้วจ้าโอ้พี่ๆจ้าก็คือว่าตอนน้องอุ๋มอิ๋มเลิกเรียนมานี่หิวบ่ไหวแล้วเด้อจ้าน้องอุ๋มอิ๋มก็เลยขอไปตำเลยเด้อจ้าไปเลย
ออกไปทุ่งนา ย่างไปทั้งสวนผู้ใดอย่ามากวนมือนี้หนูสมปากก็ย้อนไว้อยากกิน ของที่มันมัก ถึกใจคักละมันคือสิแสบมันแสบเพิดเหลียวไปเห็นแดงแดงคือสิมีแห้งหัวใจแท่นอ สิไปน้ำน้องบ่ ไปน้ำน้องบ่จ้า น้องสิพาไปตำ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 ตำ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 ไปกินตำบักหุ่งน้องสิใส่เครื่องปรุงให้มันแซ่บจัวจ้า บ่ต้องเว้าถึงดอกเด้อเรื่องรสชาติ
โอ้
บ่ต้อง
พี่พี่จ้าเสร็จแล้วจ้าตำบักหุ่งของเฮายิ้มขอขอซิมหน่อย
ว้า วบ่อุ้ม ระดับมเฮานี่มืออาชี
แล้วบ่หาแต่ซิมกะแซ่บอุ้ยพุ่นน่ะก็สั่นเข้าไปจวดกันเลยจ้า
พี่ๆจ้ามื้อนี้เมาที่สองคนบ่ได้ล่าสัตว์มากินเด้อจ้า ล่าตำบักหุ่งมากินจ้า นี่เด้อจ้าพี่ๆก็สิเป็นไข่ต้มเด้อจ้าเข้ากันอีหลีเด้อจ้า
แต่ กันยังไงจ้าพี่ๆล่าสัตว์ ล่าในตลาดด้วยจ้า
หูนี่จ้าพี่ๆสงสัยน้องอมติดใจ ไข่ต้มคุณแม่ซะแล้ว แล้วก็ตำบักหุ่งนะคะของเรา หูนี่จ้าพี่ๆเอิร์ดบ่ได้กินโดนได้จ้าพี่ๆแต่ว่าก็ได้กินอยู่ได้จ้าแต่ว่าได้กิน
อ๋อ แต่ว่าบ่ได้กินอ่าง
เมียมแล้วจ้า
พี่ๆโดนด้วยจ้า
หูนี่จ้าพี่ๆ
ว้าวน้องอุ๋มอิ๋มจัดให้แล้วด้วยจ้ะ
น้องอิมคิดว่าเวลาที่น้องอิมได้กินอ่างพี่ๆนี่มันแบบแซ่บก็เก่าไหมจ้าพี่ๆว้าว
พี่ๆคนใดที่อยากกินคือจังน้องอุ๋มอิ๋มหรืออดบ่ไหวกะ
อืม
เชิญเฮ็ดกินกับน้องอุ๋มอิ๋มได้เลยเด้อจ้าพี่ๆ
พ่ออมคะจับด้วยค่ะ
นี่จ้า
หู ว้าว อืม อืมแซ่บคักอีหลีได้อจ้าพี่ๆปลาหมึกนี่ได้อจ้าน้องอิมติดไตแห้งอีหลีจ้าแบบเวลายำแล้วจ้าฟังเสียงได้อจ้าพี่ๆ อืม อืม แซ่บคักเด้อจ้าพี่ๆโหอุ้มข้าแซ่บบ่จ้าพี่ๆจ้าน้องอุ้มข้าจะกินเด้อจ้าบ่เว้าเลยเด็กของแซ่บ
แซ่บจ้าแซ่บแล้วนะจ้าพี่พี่
โอ้ แซ่บคักบ่จ้า
แซ่บคักจ้า
โหเวลาพูดกับพี่ๆให้มองตาพี่ๆด้วยนะคะ <laughs> นี่ก็จะต้มไข่ น้องอิมสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเด้อจ้าพี่ๆ
อืม อิ่มเจ้าของสิแค้นบ่ล่ะ
โอ้ยบ่แค้นดอกจ้า
กินบักแตงหลายๆเด้อคันแค้นนะ
นี่เด้อจ้าพี่ๆ
อุ้ย คำใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้าเบิ่งคำที่น้องอิมกินเด้อจ้าโอ้
นี่จ้ะ อืม โหนี่ไงบักฮุงมันมาฝังอยู่นี่ได้อจ้าพี่ๆ มึงนี่ด้วยจ้ะ
พี่ๆจ้ะตอนนี้น้องอิมกะอิ่มแล้วเด้อจ้ะ โอ้ถึงคำแล้วเด้อจ้ะ โอ้ พี่ๆจ้ะ อืดอิ่มจะคนยังบ่อิ่มติ
ยังจ้า
ตอนนี้น้องอิ่มกะอิ่มแล้วเด้อจ้ะสำหรับพี่ๆคนใด
น้องอิมยังบ่อิ่มจ้าน้องอมอิ่มผู้เดียว
จ้าจ้าจ้ากินไปโลด มื้อนี้น้องอิ่มกะสิลาเด้อจ้าพี่ๆเพราะว่าน้องอิ่มทั้งอิ่มแล้วแต่ว่าน้องอิ่มยังบ่อิ่มเด้อจ้าทั้งมันคำแล้วไม่จ้าก็สั่น สำหรับคลิปนี้มักว่ามักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจะสิมาพ้อกันใหม่ อิมคะ อิมสวัสดีก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เอารวบต่อ